คุณแม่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  คนแก่ก็มีหัวใจเบิงลูกข่อยป๊าดผู้เฒ่า 12 ปีคุณแม่ขาคนแก่มีหัวใจไม่ได้มีแต่หัวนมยันยานนะคะมื้อนี้สิอาบน้ำให้ผู้เฒ่าหน้าขาวเมื่อแล้วใส่ครีมพอนหลายว่าคือป๊าดดี ผู้เฒ่าก็อยากอาบน้ำเป็นคือการวันนี้จะใส่ถุงมือให้เพราะว่าจะขัดแรงๆนะคะแชมพูตัวเดียวตัวเดิมเพิ่มเติมคือ หอมหอมคุณแม่คะนี่แชมพูเด้อแชมพู สีเหลืองอองตองสมวัยมาก 12 ปี คุณแม่มือให้เบิ่งดากดากดำดำอีผู้เฒ่าว้าย เอา ใส่น้ำลงไปก่อนหนึ่ง นิดเดียวนะคะนี่ล้างฝุ่นล้างขี้ฝอยล้างขี้ฝอยออกก่อนปัดที่นี่ใส่แชมพูเบิ่งมึงมึง มันปั๊มบ่สาใจบ่ข่อยเทเลยเด้อนี่เราเป็นแบบว่าสาวรุ่นใหม่หัวใจร้อนแรงคุณแม่ค่ะ เทลงไปสัมผัสกับผิวน้องหมาได้เลยค่ะ ใส่เยอะใส่น้อย ใส่มากหอมมาก ใส่น้อยก็หอมคือเก่าคุณแม่ เนี่ยบัดที่นี้เราก็ขยี้ขยำลงไปได้อย่างแบบ โอ้ยคุณแม่เบิงเบิงเบิงดำปื้อปื้อขึ้นมามึงติล่ะ เบิงติล่ะ ตอนแรกฟองเหลืองเหลืองขาวขาวๆตอนนี้กลายเป็นสีดำปื้อๆเลยแม่เอ๋ยนี่ถูลงไปนะคะใช้เวลาไม่นานค่ะแม่สักประมาณ 2 นาทีแค่นั้นแหละ สะอาดอ่องต้องขึ้นมาอุ้ยเป็นสาวแรกแย้มเลยทีเดียว ถูได้ทุกส่วนของร่างกาย อยากให้ตรงไหนหอม ถูตรงนั้นค่ะแม่ อุ้ยจิมิโกะเหม็นแม่ถูจิมิโกะได้เลยค่ะ จิมิโกะจะหอมห้วยห้วยค่ะ นี่ ตรงไหนแข็งนะคะ ตรงไหนแข็งถูไปค่ะนะคะ อย่างที่ว่านั้นโอ้ยน้ำลายไหลบอกถึงความแข็งแม่เอ้ยน้ำลายไหล ถ้าขนแข็งนะแม่นะแม่ถูได้ แต่ถ้าอย่างอื่นมันแข็งอะค่อยว่ากันนะแม่นะ ถ้าขนแข็งถู ขนเหม็นตัวเหม็นถูจ้ะแม่แชมพูของเราเน้นหอมและก็นุ่มนะคะ ไม่เน้นให้แข็งนะคะ ถ้าอยากให้แข็งนี่ต้องเป็นแบบน้ำมะพร้าวนะคะแม่ เอาค่ะเอาถูก่อนถูก่อนถูก่อนอุ้ยหมี เอาใส่ลงไปอีกหน่อยนึง ตรงมือมันไม่โดนค่ะแม่ อย่าฝ่ากระโดดเด้อตี้เด้ตี้เลยเด้ อ้าวเทใส่ในมือของเราแบบนี้ก็ได้ดูแม่ เนื้อแชมพู มีขนติดมาด้วยเห็นไหมแชมพูของเรานะคะ มันจะช่วยไปผลัดขน ขนที่มันตายแล้วมันจะออกมาดีมากแม่นะคะ ขนใหม่ที่งอกขึ้นมามันจะนุ่ม มันจะเงา มันจะงาม แล้วมันก็จะแข็งแรง อุ้ยน้ำลายไหล โอ้ยว่าเรื่องแข็งบ่ได้เลยวะน้ำลายไหลตลอดอีแม่คะเอาถูค่ะ ราวนมเหี่ยวๆค่ะแม่ ราวนมเหี่ยวๆถูลงไปค่ะ อุ้ยนมดำๆถูลงไปค่ะ สะอาดสดชื่น อาบครั้งเดียวแม่จ๋าบุญบาปอยู่ได้ 3 ปี ถุยดอกลูกต้อแหลนะคะ อาบวันนี้หอมยาวนานได้อีกหลายวันเลยแม่ นี่คือความจริง อาบเดี๋ยวนี้นุ่มเดี๋ยวนี้เลยค่ะแม่ เอาถูหูดากก่อน ถูดากก่อนอุ้ยดากคันคันอุ้ย ดำมากเบอโอ้ย ดำจริง ๆดำไม่ไหวคุณยายคนนี้ คุณยายแก่ขาวแต่หน้าแต่ตัวดำมาก อ้า วเขาคันว่าสะอาดแล้วคุณแม่จ๋า น้ำประปาบาดาลใช้ได้ราดลงไปไม่ดู ดูน้ำดูน้ำนี่ครั้งเดียวนะคะ ดูน้ำที่มันไหลลงมาดำไหมคะ เออแน่ไม่ท่านเด้อแน่ไม่ท่านเด้อ สายน้ำไม่ไหลย้อนกลับคุณแม่ค่ะดูค่ะ ดำมากแม่ อุ้ยอาบครั้งเดียวค่ะขาวสะอาด น้ำดำปิดปีเลยจ้ะแม่สบายตัวไหมจ้ะลูก สบายตัวไหมจ้ะหมีน้อยนี่แชมพูของเราเข้าตาได้แต่ไม่จำเป็นต้องเข้าตานะคะ ของเราอ่อนโยนและบอบบางค่ะดับกลิ่นสาบดับกลิ่นคาวดับกลิ่นกุยดับกลิ่นเหม็นเขียวจักระแล้จักระแล้เหม็นเออสาวเถาจักระแล้เหม็นถูลงไปค่ะแม่ เอา นี่จะใช้มือก็ได้นะคะวันนี้อยากใช้ถุงมือค่ะนะคะอยากใช้ถุงมือสีชมพูอ่องตองล้างค่ะล้าง ล้าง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 แบบนี้อุ้ยล้างหน้าค่ะล้างหน้าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิ อย่าพอกระโดดอย่าพอกระโดด สิลูบหน้าให้เดี๋ยวล้างมือก่อนค่ะเดียว แม่จะลูบหน้าให้นี่ขัดในซอกตาค่ะแม่ค่ะเขินว่า รอยน้ำหมากนะคะคักน้ำหมาก รอยขี้หูขี้ตาค่ะแม่ถูได้เลยหน้าขาวๆนี่ขนนะคะ ขนคนเฒ่า ขนเป็นสีขาวหมดแล้วคนแก่อายุ12 ปีนะแม่นะ มาล้างค่ะ ล้างแขนล้างขาล้างท้องล้างนมนมเหี่ยวก็ล้างค่ะอุ้ยจิมิโกะเน่าล้างจิมิโกะก่อนแม่ อุ้ยจิมิโกะคนแก่ก็เน่าได้เหมือนกันอีแม่งงอะไรคือจิมิโกะคะลูก จิมิโกะกับจิมิโกะอะไรค่ะ อุ้ยหอนได้แบบนี้อ้าว อาบอย่างด่วนค่ะแม่ภายใน2 นาทีสะอาดสดชื่นยาวนานหลายวันนะคะเรียบร้อยเรียบร้อยยัง
นี่ 5 นาทีแล้ว
บอกวายคือด่วนแท้คุณแม่คะเมื่อแต่ฝอยอยู่สติส่วนฝอยเสร็จแล้วคุณแม่คะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จหรือยังเห็นไหม ล้างไปอีกนิดนึงแบบอุ้ยล้างไม่สะอาดค่ะเอาล้างให้อีกนิดนึงค่ะจะได้สะอาดสดชื่นค่ะ ล้างน้ำเยอะแค่ไหนก็ยังคงความหอมและก็ความนุ่มนะคะคุณแม่อ้าวอย่าเฝ้า บัดที่นี่คุณแม่คะเซ็ตตัวค่ะ เซ็ตตัวให้แห้งคุณแม่ชอบไดขนคุณแม่ไดขนแล้วก็เข้าห้องเก็บได้เลยจะไปนอนดูซีรีส์ดูหนังกอดกันพาไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นรถสบายใจหายห่วงไม่เหม็นคานทุยไม่เหม็นคาวไม่เหม็นกุยอุ้ยฝ่าวแห้งหลาย <laughs> นะคะและก็ขนนุ่มด้วยคุณแม่นี่เรียบร้อยเรียบร้อยอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้ของดีก่อนบ้าบอ คุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋าอุ้ยหอนแห้ง ว้ายไม่เป็นไรเราเป็นแม่ค้าคุณแม่จ๋า1 ขวด แบบนี้อันนี้แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ1 ขวดใหญ่ๆเอ็ดเป็ดขนาดนี้นะคะใหญ่แค่ไหนแต่เล็กกว่าของแม่ค้านิดเดียวค่ะคุณแม่ค่ะ1 ขวดเต็มๆแบบนี้390แต่คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะเมื่อคุณแม่ดูแล้วคุณแม่ชอบใจถูกใจคุณแม่กดแชร์1ทีวันนี้มามอให้เฉพาะคลิปวิดีโอนี้จัดไปค่ะแม่ 3 ขวดใหญ่บิ๊กบึ้งขนาดนี้ 600 บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีปลายทางใครอยากได้พิมพ์ 600 ใต้คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้มอหนึ่งที อีกครั้งค่ะคุณแม่ค่ะ อีกครั้งค่ะ 3 ขวด 600 บาท จัดส่งฟรีมีปลายทาง ใครอยากได้เซ็ตน่ารักคนแก่แบบนี้คุณแม่ค่ะพิมพ์ 600 ใต้คลิปวิดีโอนี้ อยากได้ขวดเดียวค่ะ 390 ใครเอาแบบไหนสั่งเลย นั่นตกเฮียจ่อยจบค่ะไป